สวัสดีครับ Breakthrough Physics ฝ่าด่านฟิสิกส์ หกสิบสอง ข้อ สิบเก้า นะครับ ข้อ สิบเก้า เนี่ยเขาบอกว่าถ้าอุณหภูมิของแก๊สอุดมคติในกระเปาะเนี่ยนะเพิ่มขึ้น หนึ่ง เคลวิน เม็ดประหลอดตรงนี้เล็กๆเนี่ยจะเลื่อนขึ้นจากเดิมเป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับไม่ต้องคิดการขยายตัวของท่อ ก็หมายความว่าโจทย์เขาบอกว่าเนี่ยมันมีกระเปาะนะครับตรงเนี้ยกระเปาะอยู่ตรงเนี้ยกระเปาะใหญ่เลย มีแก๊สอุดมคติอยู่นะครับปริมาตร V อุณหภูมิ T นะครับแก๊สก็อยู่ในนี้แล้วก็แล้วก็มีปริมาตรขยายตัวจำนวนนี้นะครับก็คือจากตรงเนี้ยแก๊สตรงเนี้ยจนถึงตรงเนี้ยมีปริมาตรเท่ากับ V มีอุณหภูมิ T นะครับแล้วก็มีเม็ดประหลอดอยู่ตรงนี้เล็กๆก็ถามว่าถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นหนึ่งเคลวิน เม็ดประหลอดเนี่ยจะเลื่อนสูงขึ้นไปเป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับโจทย์ข้อนี้เราจะต้องหาว่าปริมาตรที่อุณหภูมิ T บวกหนึ่งเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับพอเราได้ปริมาตรที่อุณหภูมิ T บวกหนึ่งแล้วเท่ากับเท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยเรานำไปลบกับปริมาตรที่อุณหภูมิ T นะครับเราก็จะได้รู้ว่าปริมาตรเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับปริมาตรที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะนำไปคำนวณหาค่าเลยครับหาค่าระยะทางที่ประหลอดเนี่ยเคลื่อนที่ขึ้นไปนะครับอ่ะเรามาดูรายละเอียดของการคำนวณนะครับจำสูตรนี้ได้ไหมครับ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง นะครับก็คือกฎของแก๊สนั่นเองนะครับเราให้หนึ่งเนี่ยคือสภาวะที่แก๊สมีอุณหภูมิเท่ากับ T วี สอง คือสภาวะของแก๊สที่มีอุณหภูมิเท่ากับ T บวกหนึ่งนะครับคราวนี้เรามาดูที่สมการนี้นะครับดูทีละตัวเลยครับ พี หนึ่ง กับ พี สอง นี่เท่ากันไหมครับ พี หนึ่ง กับ พี สอง เท่ากันไหมครับเรามาดูโจทย์ไม่ได้บอกเลยว่า พี หนึ่ง กับ พี สอง เนี่ยเท่ากันหรือเปล่านะครับนะเรามาดูก่อนว่านะในสิ่งที่ลูกกำหนดมาคืออย่างนี้มีกระเป๋าแล้วก็มีหลอดแก้วเนี่ยนะครับขึ้นมาหลอดแก้วเล็กขึ้นมาตรงนี้เขาเขียนไว้นะครับอ่านดีๆท่อปลายเปิดรูเล็กมากมีพื้นที่ภาคตัดขวาง A นะครับท่อปลายเปิดที่เขาบอกว่าเป็นท่อปลายเปิดทำให้เราคิดถึงอะไรครับว่าตรงตรงตรงนี้มันจะต้องมีมีความดันกระทำอยู่ถูกไหมครับความดันค่านี้คงที่ไหมครับคงที่เพราะว่ามันเป็นอะไรครับมันเป็นความดันบรรยากาศนั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่า ที่สภาที่สภาวะเริ่มแรกนะครับที่อุณหภูมิ T เนี่ย ก็มีความดันบรรยากาศกระทำอยู่ตรงตรงประหลอดตรงเนี้ย ตรงส่วนบนของประหลอดเท่ากับความดันบรรยากาศ นะครับ แล้วอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น T บวกหนึ่ง แก๊สมันก็ขยายตัวนะครับในขณะที่มีความดันบรรยากาศกระทำอยู่ที่ส่วนบนของ เม็ดประหลอดอยู่ จะเห็นว่าที่อุณหภูมิ T บวกหนึ่งเนี่ยแก๊สขยายตัวขยายตัวด้วยอะไรครับ ความดันคงที่ก็คือเท่ากับความดันบรรยากาศนั่นเอง นะครับ ดังนั้น โจทย์ข้อนี้เนี่ย ความดันคงที่หรือเปล่าครับ ความดันคงที่ นะครับเพราะว่ามันเป็นความดันบรรยากาศกระทำทั้ง ก่อนและหลังแก๊สขยายตัวนะครับ นั้นก็เลยทำให้เราตัด พี หนึ่ง กับ พี สอง ออกไปได้นะครับ งั้น วี หนึ่ง เนี่ยเราก็เป็นปริมาตรที่อุณหภูมิ T นะครับก็เป็น V ที หนึ่ง แล้วก็แทนด้วย T นะครับ วี สอง ก็คือปริมาตรที่อุณหภูมิ T บวกหนึ่ง นะครับจากนั้นเราก็ แก้สมการนะครับหา วี สอง ออกมาซึ่งก็จะได้เท่ากับค่านี้ นะครับเราต้องการหาว่าแก๊สเนี่ย มีปริมาตรเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เราก็เอาปริมาตรสุดท้ายลบด้วยปริมาตร แรกเริ่มนะครับ ปริมาตรสุดท้ายก็คือ วี สอง ปริมาตรแรกเริ่มก็คือ V นั่นเองนะครับตรงนี้ก็คือเป็น ปริมาตรที่เพิ่มขึ้นของแก๊สซึ่งก็เท่ากับ ค่านี้นะครับ จัดรูปใหม่ออกมานะครับเราก็ได้ เท่ากับค่านี้คือเท่ากับ V ศูนย์ T ปริมาตรที่เพิ่มขึ้นของแก๊สมันก็คือเท่ากับพื้นที่หน้าตัดของท่อเล็กๆคูณกับ ระยะทางที่ ประหลอดเลื่อนขึ้นไปซึ่งเรา ให้เป็นเดลต้า H นั่นเองนะครับนั้น A คูณเดลต้า H ก็คือปริมาตรของ ของแก๊สที่เพิ่มขึ้น ก็เท่ากับ V ศูนย์ T ดังนั้นเราก็รู้เลยว่าระยะที่ประหลอดเลื่อนขึ้นไปเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ก็คือเท่ากับ V ส่วนด้วยนะครับ เอ ที นั่นเองนะครับงั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกคืออะไรครับก็ คำตอบที่ถูกคือข้อไหนครับ ก็ข้อหนึ่งนะครับโอเคนะครับขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี